สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามา ปอกข้าวเหนียวกิน ปอกมะม่วงกินกับข้าวเหนียว ดอกอัญชันนะคะ เราทำความสะอาดผิว มะม่วง เช็ดให้แห้งค่ะ นี่ค่ะ มะม่วง ข้าวเหนียวดอกอัญชันนะ ย่าซื้อมาครึ่งกิโล100 บาท อร่อยมากๆค่ะ หวานมัน เราก็ทำการปอกมะม่วงเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้าย มะม่วงก็หวานค่ะ หวานแล้วก็เนื้อเยอะ ปอกง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ ใช้ กรีดตรงกลางนะคะ กรีด สักสี่แถวเนาะ กรีดเบาๆค่ะ ชิ้นนี้คุณย่ามือหนักไปหน่อย ถ้า กรีด อย่าให้มัน ขาดค่ะ ถ้ามันขาดแล้วมันจะไม่สวยเนาะ เวลาเรา งัดขึ้นมานะ อันนี้ย่ามือหนักไปหน่อย เนี่ยค่ะ กรีด ต้องไม่ให้มันถึงเปลือกเนาะ อันนี้ย่ามือหนักไปหน่อยถึงเปลือกเลย เนี่ยค่ะ เวลาเรางัดมันก็จะไม่สวย เราต้องกรีด อย่าให้ถึงเปลือก เนาะ นี่ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย มะม่วงน้ำดอกไม้หวานมากค่ะ เนื้อเยอะด้วย นี่ค่ะ ชิ้นนี้เราจะกรีด แบบนี้ค่ะ ไม่ให้ทะลุเปลือก ชิ้นแรกมือหนักไปหน่อย นี่ค่ะ กรีดเป็นร่อง แบบนี้เลยค่ะ ก็ระวังมือด้วยค่ะ คุณย่าก็ระวังสุดๆเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ถึงเนื้อเนาะ เราจะ ปลิ้นเขาออกมาสวยงาม สวยงามค่ะ เป็นชิ้นชิ้นชิ้น แล้วก็ช้อนตัก ทีละคำละคำเลยค่ะ ชิ้นแรกไม่สวย โรยด้วยถั่วค่ะ ถั่วอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองคั่วนะคะ ย่าก็จะโรยหมดนี่แหละ เพราะว่าชอบ หอมมัน มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ลูกหลาน พี่น้อง เพื่อนฝูง เนี่ยไม่พอก็ปอกอีกค่ะ เหลืออีก2ลูก ม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เนื้อเยอะหอมหวาน ซื้อมะม่วงมาเพิ่งจะมีอันเนี้ยหวานหวานมากค่ะ ราดกะทิลงไปเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ <coughs> ข้าวเหนียวก็ไม่แฉะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตักออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ชิ้นละคำละคำ อร่อยมากๆ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัย ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆเด้อ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ โดนเจาะไปแล้ว1รูเนี่ยค่ะ ชิ้นที่2เนี่ยสวยงามมากเลย ชิ้นแรกกรีดลึกไปหน่อย ข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ กิโลละ200 ครึ่งโล100บาท วันนี้คุณย่าก็จะขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย